น่าจะดีขึ้นแต่วางใจไม่ได้
แต่ยัง ไม่พ้น เพราะว่าเขาบอกว่าการฟอกไตนี่คือช็อกได้ทุกเมื่อ
วางใจไม่ได้ ใช่ค่ะ
ในขณะที่ฟอกถูกไหม
ถูกต้อง ตอนที่เขาเป็นเนี่ยคือของเสียในร่างกายเขาเยอะมาก แล้วเขาไม่ฟอกเลย
อืม
มันสามารถช็อกได้ตลอดเวลา พอเรารู้อย่างนั้นเราแบบอู้ตายแล้ว ภายในสามชั่วโมงนี้เราต้องลุ้นนะให้มัมกลับมา
ใช่เมื่อวานก็โอ้โหลุ้นนะ
ค่ะ ตอนวันแรกอะค่ะ วันเนี้ยคือการไตวาย แล้วก็มีเรื่องของปอด
อืม
น้ำท่วมปอดนะคะ แล้วก็ติดเชื้อไวรัสตับอักเสบซีนะคะ ในกระแสเลือดที่เป็นอยู่ตอนนี้ค่ะ ไม่ได้เจาะคอ เนื่องจากว่าญาติก็ไม่ได้ยอมให้เจาะคอ กลัวปัญหาคือร้องเพลงต่อไป หรืออะไร คือตัวมัมเองก็คงไม่อยากให้เจาะคอ เขาใส่ท่อหายใจหายใจไม่ได้
อืม อ่า กลับมาร้องเพลงได้เหมือนเดิมนะคะ
ขาที่บวมทั้งสองข้างเนี่ยลดลง แล้วก็ยังพูดไม่ได้นะคะ สื่อสารด้วยการเราเขียนอะไรไป แล้วเขาก็จะเขาก็เหมือนพยักหน้าหรืออะไร แล้วก็เขียนตอบ
อยาก
เขาเป็นโรคไตตั้งแต่ปี หกสอง แล้วนะคะ เราเป็นเพื่อนรักกันใช่ไหม เราก็เหมือนดูแลกันน่ะ แต่ว่าเขาก็อาจจะแบบว่าคิดว่าคงไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไร แล้วก็กลัวหมอ กลัวการรักษาก็เหมือนพวกเรา เวลาทำฟันแล้วก็กลัว เขาก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะคะ ทีนี้อาการก็อาจจะลุกลามขึ้นเรื่อยๆ จนถึงวันนี้ ซึ่งมันวิกฤต คนนี้น่ารักมาก พอรู้ปั๊บเนี่ย โอ๊ย ไม่ได้ พี่ต้องจัดคอนเสิร์ตช่วยมัม
ช่วยกันทุกคนมาช่วยกันหมด
นี่ก็นี่เขาวันเดียวเลยนะ ปุ๊บเดียวรวมคนได้เยอะมากเลยค่ะ
ก็อยากให้ได้มากที่สุดนะคะขอบอกเลยตรงนี้ว่าวันนี้เราจะดึงให้ถึงสี่ทุ่มไหม
ค่ะ สี่ทุ่มค่ะ
เมื่อกี้พี่กดดูประมาณสามแสนกว่าแล้วค่ะ
ในเฉพาะของพี่ตุ๊กนะคะ
น่าจะยังไม่รวม
ไม่รวมของพี่ชาย
บัตรของ อยากได้อีกสักอีกสักเท่าหนึ่งค่ะ
จะน่าจะ ค่ะ ค่ะ นะ
อย่างน้อยไม่ต่ำกว่าหก
ค่ะ นะคะ
จะได้พ้นวิกฤตอะเนาะ
จะพ้นวิกฤต
หายไวๆนะมัม
โอเคค่ะคงจะต้องบอกว่าตุ๊กเองก็ไม่ทราบเรื่องใดๆทั้งสิ้นนะคะจนกระทั่งพี่อ้วนลง Facebook แล้วก็จะมีเพื่อนหลายๆคนที่เพิ่งเห็นภาพคอนเสิร์ตเราซบหัวกันคอนเสิร์ตพี่พีทก็เลยคิดว่าพี่ตุ๊กต้องรู้เรื่องแน่นอนพี่ตุ๊กก็เลยโทรถามพี่อ้วนค่ะซึ่งหลังจากที่พี่ตุ๊กโทรถามเนี่ยคือพี่อ้วนบอกข่าวสารกับเพื่อนฝูงไปจนตัวเองไปสลบแล้วค่ะก็เลยได้พูดกับลูกว่าเกิดอะไรขึ้นกับพี่มัมนะคะทีนี้ก็เลยตัดสินใจว่าในระหว่างที่หมอบอกว่าห้ามเยี่ยมแล้วรอญาติมาเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
รอญาติมาเราก็เลยตัดสินใจว่าถ้าจะทำคอนเสิร์ตก็จะมีเพื่อนที่เป็นทีมจัดบอกว่าถ้าทำต้องทำเลยนะคะอันนี้คือเรื่องของคอนเสิร์ตว่าถ้าทำต้องทำเลยเพราะว่าเราจะได้ให้พี่มัมอุ่นใจแล้วก็มีเงินสำรองให้สบายใจว่ามีเงินสำรองไว้สำหรับค่ารักษาแล้วก็การใช้จ่ายหลังจากนี้ถ้ายังป่วยอยู่ยังพักฟื้นอยู่
ค่ะ ค่ะ
อ่ะทีนี้ก็ไปทางพี่อ้วนเลยว่าเริ่มต้นแล้วพี่อ้วนเล่าอะไรพี่ตุ๊กฟังบ้างอ่ะ
ก็ โอเค อ่ะได้
อ้าวได้ค่ะ
รับทราบอาการค่ะ เพราะว่าเอ่อมัมเนี่ยเขาไลน์มาบอกคนที่สนิทที่บ้านอยู่ใกล้กันว่า เขาหายใจไม่ออกอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วเสร็จแล้วทางนู้นน่ะก็กว่าจะอ่านไลน์ก็เป็นชั่วโมง เขาก็เลยให้รปภ.ขึ้นไปเคาะประตูห้อง แล้วประตูห้องก็ มันเปิดไม่ได้ เขาก็เลยบอกโทรหามัมอีกทีนึงว่าให้พยายามเอาตัวเองอะคลานออกมาเปิดประตูให้ได้ ไม่งั้นเธอจะตายอยู่ในห้องแน่นอนคนเดียว เขาก็มาเปิดประตูแล้วเราก็เรียกรถพยาบาลไปโรงพยาบาลเลยค่ะ ตอนนั้นที่รู้ แล้วเขาก็บอกว่าคนที่เฝ้าอยู่ตรงนั้นก็บอกว่า ห้ามทุกคนเยี่ยมนอกจากญาติ แต่ญาติก็ยังมาไม่ถึง ในตอนนั้นน่ะเขาเกิดอาการช็อกมาก แล้วคือไม่รู้สึกตัวละว่าอะไรเป็นอะไร แล้วเขาเป็นโรคไตมานานแล้วค่ะ มา วันเนี้ยคือการไตวาย แล้วก็มีเรื่องของปอด
อืม
น้ำท่วมปอดนะคะ แล้วก็ติดเชื้อ ไวรัสตับอักเสบซีนะคะ ในกระแสเลือดที่เป็นอยู่ตอนนี้ค่ะนะคะ
อาการล่าสุด
ประมาณนี้
ตอนที่เขาเข้าห้อง ไอ ซี ยู แล้วหลังจากนั้นเขาสื่อสารได้ไหมครับหรือว่า
สื่อสารไม่ได้เลยค่ะ แล้วก็แม้แต่ญาติก็ยังมาไม่ถึงตรงเนี้ย แล้วเขาก็ห้ามเราเยี่ยมด้วย ตรงนี้เป็นหน้าที่ของหมอละ เราก็ติดต่อเขาไม่ได้เหมือนกันนะคะ
อันนี้คือหลังถามว่าหลังจากฟอกไตแล้วถูกไหมคะ
ที่ไป ไอ ซี ยู แล้ว
อ๋อไป ไอ ซียู
ค่ะ
แล้วยังไม่ฟอกรออยู่
ตอนนี้ก็ยังอยู่ ไอ ซี ยู นะคะ ยังไม่หมอยังไม่ได้ให้ออกมานะคะ แล้วก็ใส่ท่อหายใจนะคะ ยังไม่ได้เจาะคอ เนื่องจากว่าญาติก็ไม่ได้ยอมให้เจาะคอ กลัวปัญหาคือร้องเพลงต่อไปหรืออะไร คือตัวมัมเองก็คงไม่อยากให้เจาะคอ
อืมเพราะฉะนั้นข่าวที่ออกไปว่าเจาะคอคือผิดถูกไหมอ่า
คือผิดค่ะ เขาใส่ท่อหายใจหายใจไม่ได้
อ่า กลับมาร้องเพลงได้เหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ
เหตุการณ์ที่พี่อ้วนเจอนี่วันไหน
วันแรกเลยค่ะ
ประมาณวันที่
วันแรกเลยวันที่เท่าไหร่ล่ะเนี่ยสองวันมาเนี่ยค่ะ
ยี่สิบ
เจ็ด
วันเสาร์
เจ็ด
เออ
เจ็ด
น่าจะยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดอะไรยี่สิบเจ็ดหลัง
หลังคอนเสิร์ตเนาะ
หลังคอนหลังคอนเสิร์ตวันหนึ่งครับ
คอนเสิร์ตค่ะ ค่ะ ประมาณมัมเข้าโรงพยาบาลประมาณสี่ทุ่มกว่าค่ะ
ยี่สิบเจ็ดหรือยี่สิบแปด
น่าจะยี่สิบแปดนะ
เออยี่สิบแปด
สี่ทุ่มกว่าแล้ว อืม
ตอนนี้อาการล่าสุดพี่มัมเป็นยังไง
ค่ะ ล่าสุดก็คือให้ฟอกไตรอบที่สองแล้วนะคะ
อ่า
ขาที่บวมทั้งสองข้างเนี่ยลดลง แล้วก็ยังพูดไม่ได้นะคะ สื่อสารด้วยการเราเขียนอะไรไป แล้วเขาก็จะเขาก็เหมือนพยักหน้าหรืออะไร แล้วก็เขียนตอบอะไรประมาณนี้
อยาก อยากให้อ้วนเปิดโทรศัพท์ที่ญาติที่คุยกับพี่ชายพี่มัมเลยดีไหมจะได้ฟังกันหมดทุกคนเอออยู่ไหนอ่ะ
ค่ะ โอ้โหอยู่ โอ้โหกระเป๋าอยู่ไหนอะ
อ้าว
กระเป๋าเอา
โอเคโอเคเพราะว่าจะได้ไม่ผิด
โทษนะคะ
ได้ได้ทีนะ
ข้อมูลเดียวกันได้
ใช่แล้วก็ สื่อสารต่อก็ไม่ต้องผิดแล้วก็ทุกคนก็ได้ฟังแล้วถ้าใครนั่นก็อัดเทปไปได้เลยค่ะ
โทษค่ะพี่
อันนี้โฟนอินเลย
ใช่เป็นเป็นคุยกับพี่ชายพี่มัมกี่โมงคะเมื่อกี้
คุยกับพี่ชาย พี่ชายที่ที่เฝ้าค่ะ สิบเอ็ดโมงครึ่งค่ะ
สิบเอ็ดโมงครึ่งเพราะฉะนั้นจะล่าสุดเลยแต่ตอนนี้เหมือนกับว่าต้องเข้าไปฟอกไตอีกครั้งหนึ่ง
ทุกอันนี้คือที่ที่ที่มัมขอบคุณพวกเรา
อ๋อโอเค
คน เขาพูดไม่ได้เขาใช้เขียนเอา
มองไม่เห็น
เขาเขียนมาบอก
เขาเขียนมาบอกว่าเพื่อนๆพี่ๆขอบคุณ
ไหน นี่ค่ะ นี่
น่ะนั่นน่ะ
ไม่มีไม่ไม่
ไม่อันไหนดี
ไม่
ตอนนี้หมอว่าไงบ้าง
ได้หมดเลย
ครับ ไปเดินจ่ายค่าล้างไตอยู่ครับ
เป็นเสียงคุยกันเลยค่ะ หมดเรื่องค่ะ
มีไมค์มาจ่อไหม
อ๋อพี่พี่แขกคะเอ่อ มองภาพมัมแล้วเนี่ยมัมเขารู้สึกตัวดีขึ้นใช่ไหมคะ
ตอนผมมาถึงนี่แกหลับอยู่ยังไม่ได้คุยกันครับ
เหรอคะก็เห็นเห็นคุณอุ้ยและวิวันเขาลงโพสต์ว่ามัมเขียนขอบคุณเขาเขียนหนังสือได้แล้วเหรอคะ
เมื่อวานนี้เขาใช้วิธี
ได้แล้ว
นี่ไงอยู่ในนี้คุยกันแล้วเห็นแล้วค่ะ
สื่อด้วยการเขียนครับเพราะว่าเขาพูดไม่ได้ครับ
ค่ะ
เขาเขียน
ปาก
ทีนี้
เองด้วยลายมือครับ
ปากมันมีท่อออกซิเจนอยู่
ใช่
ค่ะ
แล้วก็ให้ให้ให้มือ
แต่เขาสามารถใช้มือเขียนได้ก็แสดงว่าอาการดีขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
ก็ ก็ดีขึ้นฮะคือเขารู้สึกตัวฮะเขารู้สึกตัวก็เขียนได้
อ๋อ
ใช้เขียนเอาครับผม
ค่ะ คืออ้วนก็อัปเดตอาการเรื่อยๆแต่ตอนนี้น้ำท่วมปอดนี่เอาน้ำออกมาเยอะแล้วใช่ไหมคะ
ครับ ตอนนี้ น่าจะออกแล้วครับเพราะว่าที่บวกเริ่มลดแล้ว
ค่ะ
ครับผม
รวมๆแล้วดีขึ้นเรื่อยๆนะคะพี่แขก
อ่าครับน่าจะทางบวกครับ
แต่
ค่ะ
เพราะว่าวันนี้ยังไม่พบหมอเลยฮะเพราะว่าผมเพิ่งมาถึงมาตอนสิบโมงสิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงก็มาวิ่งเรื่องของชำระค่าฟอกไตอยู่
ค่ะ
ตึกตึกสองตึกวิ่งข้ามตึกอยู่ครับ
โหขอบคุณมากพี่แขกเหนื่อยหน่อยนะไม่เป็นไรเนาะสู้
ไม่เป็นไรครับคือคือของของมัมเนี่ยอาการเนี่ยที่เด่นชัดเลยเนี่ย
นะคะ
ก็หนึ่งเรื่องไตสองเรื่องของ อ่าปอดที่น้ำท่วมแล้วก็ ติดเชื้อไวรัสอ่า ตับอักเสบซี แล้วก็มีภาวะปอดอักเสบ
ปอดอักเสบด้วย
เพราะว่าน้ำมันท่วมเยอะครับ
ค่ะ
เท่าที่รู้
ขอบคุณพี่ ค่ะพี่แขกค่ะอ้วนจะอัปเดตเรื่อยๆนะพี่แขกนะ
โอเคค่ะ
ครับได้ครับได้ครับยินดีครับ
ประประมาณนี้ค่ะ
ค่ะขอบ
ครับผม
เห็นว่าเป็นตั้งแต่ปีหกสองใช่ไหมคะที่เคยแจ้ง
ค่ะ เขาเป็นโรคไตตั้งแต่ปี หกสอง แล้วนะคะ แล้วคือที่ทราบเรื่องอะ เพราะว่าไปสนามบินไปด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเล่นรถเข็นกันในสนามบินพี่อ้วนกับพี่มัม แล้วปรากฏว่าเขาเอามือเนี่ยไปอยู่ในรถเข็นแล้วเลือดมันออกเยอะมากวันนั้น ก็เลยพาเขาไปตรวจ พาเขาไปตรวจ ก็พบว่าเขาเป็นโรคไตระยะสี่แล้วในตอนนั้นนะคะ ทีนี้ก็พาเขาไปหาหมอ พาไปตรวจเลือดไป คือพยายามเราเป็นเพื่อนรักกันใช่ไหม เราก็เหมือนดูแลกันน่ะ แต่ว่าเขาก็อาจจะแบบว่า คิดว่าคงไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไร แล้วก็กลัวหมอ กลัวการรักษาก็เหมือนพวกเรา เวลาทำฟันทำแล้วก็กลัว เขาก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะคะ ไม่ได้มีว่า อุ๊ย เนี่ยกลัวรับงานไม่ได้เหมือนในข่าวที่ลงไม่ใช่นะคะ เขาแค่กลัวหมอ เป็นคนไข้ที่กลัวหมอคนหนึ่งแค่นั้นเอง ทีนี้อาการก็อาจจะลุกลามขึ้นเรื่อยๆ จนถึงวันนี้ ซึ่งมันวิกฤต เราก็เลย เราทุกคนน่ะรักมัม คนนี้ก็สนิทกับมัมมากเหมือนกัน เคยไปร้องเพลงกันที่ภูเก็ตนะคะ คุณแอดนิตยา เราก็ทำงานกันสามคนเนี่ยบ่อยมากนะฮะ เราก็เลยคืออัปเดตอาการขึ้นเรื่อยๆ แล้วทุกคนก็รักมัม มัมก็เป็นคนนะ พี่ตุ๊กก็รักมัมมาก
เขาก็ไปช่วยงานการกุศลทุกครั้งเหมือนกันไม่ขาดเหมือนกัน
ทุกครั้งเลยเหมือนกันค่ะเราก็ต้องขึ้นมา ช่วย
แต่ตลอดระยะเวลาตั้งแต่ปีหกสองจนวันนี้เขาได้รับการรักษายังไงบ้างใน
ค่ะ
ที่เรารับทราบครับ
ที่เรารับทราบเนี่ยคือเขาเขาดื้อ เขาดื้อ มีทานยาบ้างอะไรบ้างอะไรก็แล้วแต่ของเขาอะนะคะมันจะมีแนวทาง คือแนวทางของเขาเองอะซึ่งเราก็ไม่ได้ไปยุ่งกับชีวิตประจำวันเขาค่ะเราจะยุ่งแต่ช่วงแรกที่เรารู้เราก็ตกใจก็พาเขาไปหลังจากนั้นก็ต้องทางใครทางมันเพราะว่า เราก็ไม่ได้อยู่กับเขาตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ
แล้วเขามีซุดไหมครับระหว่างทางตั้งแต่ปีหกสองถึงปีหกแปด
ก็เนาะเวลาขึ้นร้องเพลงก็ช้าลงค่ะก้าวขาก็ช้าลงแล้วก็ใช่ไหมอย่างที่เราเคยเห็นน่ะ
คิด คิดก็ช้าลง
ช้าลง คิดก็ช้าลงค่ะมีกอาการอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหนื่อยแล้วก็บอกว่าบ่นกับเราว่าคือเวลานอนเนี่ยเขาจะปวดตัวตลอดแบบทรมานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้น เขาก็พยายามนะคะพยายามอะแต่มันก็พยายามมันพยายามไงข้างในอะเราก็ไม่รู้ค่ะ
ด้วยความเป็นเพื่อนเรามองเพื่อนคนนี้ไงเพราะเขาอดทนมาโดยที่ไม่พบแพทย์เลย
ก็อาจจะมีพบบ้างนะแต่ทีนี้เราก็ไม่รู้ว่าการรักษาของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะคะหลังจากที่เราพาเขาไปเจาะเลือดทำอะไรรู้ว่าเขาเป็นอะไรเขาก็อาจจะสู้นั่นแหละค่ะแต่ว่างานเขาก็เยอะด้วยอะไรด้วยค่ะ
เสียดายว่าน่าจะบอกเนาะไม่ค่อยบอกเพื่อนใช่
น่าจะบอกค่ะ ใช่
เพื่อนก็พร้อมช่วยอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แสดงว่าทุกคนก็เป็นห่วงเรา หาวิธีตลอด
ใช่ค่ะก็คนใดคนหนึ่งถ้าเกิดว่ามีอะไรที่แบบว่าไม่สบายมันก็ต้องเป็นห่วงกันอยู่แล้วอะค่ะ
ค่ะ แต่คนนี้น่ารักมากพอรู้ปั๊บเนี่ยโอ๊ยไม่ได้พี่ต้องจัดคอนเสิร์ตช่วยมัมนี่ก็นี่เขาวันเดียวเลยนะปุ๊บเดียวรวมคนได้เยอะมากเลยค่ะ
ช่วยกันทุกคนมาช่วยกันหมด
ค่ะ แล้วก็อีกคนหนึ่งลืมไม่ได้เลยน้องแหม่มพัชริดานะคะสาวสาวสาวโอ้โหพอรู้ข่าวนี่
อืม
โอนเงินมาทางพี่ชายมัมเนี่ยโอ้โหเยอะมากเลยแฟนคลับเขาตัวเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ต้องขอบคุณไว้ตรงนี้ด้วยเลยนะคะมีความร่วมมือกับเนี่ยเรื่องนี้ได้ดีมากเลยน้องแหม่มพัชริดานะคะ
ขอนิดนึงขอนิดนึงเนื่องจากว่าเงินน่ะมันมาบัญชีตุ๊ก
จ้ะ ค่ะ
ซึ่งตอนนี้พอผ่านจากงานวันนี้ไปแล้วเราจะต้องหาวิธีไปเยี่ยมพี่มัมว่าพี่มัมจะ รับเงินอย่างไรนะคะเพราะว่าแต่ทีนี้เงินเนี่ยจะไปทางใดก็ตามทางพี่แหม่มเขาจะส่งไปทางพี่ชายพี่มัมหรืออะไรก็ก็แล้วแต่เลยคือทางใดก็ได้
ค่ะ ค่ะ ทุกคนร่วมกัน
เพราะรวมรู้อยู่แล้วว่าเพื่อพี่มัมนะคะค่ะ
ค่ะ
อยากจะพูดถึงพี่ชายของพี่หม่ำแล้วค่าใช้จ่ายเบื้องต้นมันสักประมาณเท่าไหร่ครับ
พี่ไม่ได้ถามเลยค่ะ
ว่าเราว่าจะถามเมื่อกี้เราก็ไม่ได้ถามนะเพราะว่า
จะถามเราก็ไม่ได้ถามเพราะว่าเขาก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวพี่ไปจ่ายเอ่อค่าฟอกไตมัมก่อนนะเป็นรอบที่สองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใครพอมีไอเดียบ้างไหมคะที่มีญาติเคยฟอกไตมีไหม
มีไหมคะ มีใช่ไหมมันเท่าไหร่ก็ไม่
อันที่ผ่านมาพี่หม่ำไม่เคยฟอกไตเลยใช่ไหมครับ
เคยเคยไหม
ไม่เคย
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 ปกติฟอกไตประมาณ
แต่คราวที่แล้วที่เขาเป็นที่เขาฟุบไปเลยก็ไม่ใช่ไต
ฟุบไปเลยนี่อาการอ่อนแรงแขนอ่อนแรงที่ภูเก็ตอ่าไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ไต อืม
มันเป็นสโตรกนะสโตรกใช่ใช่ เป็นมาแล้วรอบหนึ่งแล้วก็ ขึ้นฟื้นขึ้นมา
อาการหนักตั้งแต่ช่วงนั้นเลยใช่ไหม
ก็เรื่อยมาค่ะ
น่าจะเหมือนดีขึ้นเพราะพอตอนที่เขาหายเขาก็เหมือนกับแบบระวังการกิน
เออเขายังร้อง มาร้องเพลงได้อยู่
แต่พออยู่มาอยู่มาก็นะก็คงอาจจะแบบชะล่าใจคิดว่า
ใช่ ชะล่าใจค่ะ
อย่างพี่ๆท่านไหนที่เจอพี่มัมล่าสุดนะครับ ที่ล่าสุด
พี่เจอ warm up ของคอนเสิร์ตแม่ออน
อ่า
คอนเสิร์ตแม่ออนของพี่ตั้มเออยี่สิบหก
แกช้ามากกว่านั้นนะ
เออเนาะ
แกช้ามากแล้วก็แล้วก็
อ่ารู้สึกจะเจอวันนั้น
ไม่มีแรง
หลังสุด
เป็นยังไงบ้างครับวันนั้น ยี่สิบว่า
ก็ร้องใช่ยี่สิบหกที่แล้วนะยี่สิบหกที่แล้วไม่ใช่ยี่สิบหกนี้นะ
สิบหก
ใช่
หนึ่งเดือนแล้วค่ะ
เออใช่
อ่อนแรงแล้ว
ก็เลยก็เลยไม่
เดินด้านหน้าเลยนะฮะ
ไม่รู้จะออกความเห็นว่าไงนะคะเพราะว่า
แต่เขาก็ไม่ได้แสดงอาการป่วย
ไม่ได้แสดงเพียงแต่อย่างที่อ้วนบอกค่ะสโลว์แล้วก็เออ
เขาช้าลงเวลาจะขึ้นเวทีอย่างเงี้ยถ้าถ้าเกิดร้องต่อจากพี่
เออ
เขาร้องต่อจากพี่อย่างเงี้ยเขาก็จะเอามือ ช่วยพยุงเขาขึ้นเวทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะช้าลงมาก
ก็คือจะมีมุกอะนะ
ใช่
อยากไปหาหมอเพราะเหตุผลครับว่านอกจากกลัวหมอแล้วเขายังไงหรือว่า
ไม่มีเหตุผลอื่นหรอกค่ะกลัวหมออย่างเดียวอะไรนะคะแอดว่าอะไรนะ
คิดว่านะคะยังไม่ได้คุยกันนะยังไม่ได้คุยกัน
ไม่พูดถึงเขาเป็นคนที่มีมุก
เขาเป็นอ่ามีมุกตลก
อ่า มีการคุย entertain บนเวทีเนี่ย หลังจากที่เป็นอย่างนี้แล้วก็ไม่ค่อยไม่ค่อย
ไม่ค่อย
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 จริงๆไม่อืม
ที่ผ่านมามีใครได้ดูแลหรือว่าประกบ พี่หม่ำ
เขามีชีวิตอยู่คนเดียวค่ะเขาอยู่คนเดียวนะคะแล้วก็พี่น้องก็อยู่ต่างจังหวัดค่ะคุณแม่ก็อยู่ต่างจังหวัด
ที่ผ่านมาเขาอยู่คนเดียว
เขาอยู่คนเดียวอยู่แล้วค่ะเขาใช้ชีวิตคนเดียวอยู่แล้ว แต่งานเยอะพวกเราก็เลยเจอกันบ่อยค่ะ
อย่างพอเขาใช้ชีวิตคนเดียวแล้วเขาป่วยด้วยเราเป็นห่วงอะไรไหมหรือมีการบอกเขาไหมครับว่า
ตลอดค่ะมันไม่ไม่ห่วงเท่าไหร่หรอกค่ะแค่พาไปโรงพยาบาลไปเจาะเลือดเวลามาดิฉันตื่นตั้งแต่หกโมงเช้าเอาเพื่อนไปคืออันนี้มันเราไม่ต้องพูดถึงอันนี้มันแน่นอนอยู่แล้วแล้วทุกคนถ้าเป็นเพื่อนสนิทเนี่ยก็ต้องทำเหมือนกันนะคะ เขาดื้ออยู่แล้วแหมหน
มากมากมาก
ู หนูหนูก็ดื้อ ไม่ใช่พี่มัมอย่างเดียวค่ะแนวเนี้ยดื้อหมดอยู่แล้วค่ะ
<laughs>
เป็นแนวทางของตัวเองมาก ค่ะ
เราคาดหวังกับการจัดคอนเสิร์ตครั้งนี้รวมใจยังไงบ้าง
ก็อยากให้ได้มากที่สุดนะคะขอบอกเลยตรงนี้ว่าวันนี้เราจะดึงให้ถึงสี่ทุ่มไหม
ค่ะสี่ทุ่มค่ะ
<coughs> นะคะตอนนี้ก็มีเพื่อนญาติๆก็โอนกันเข้ามาหรือว่าเพื่อนที่มาไม่ได้วันนี้ก็จะโอนเก้าร้อย เก้าร้อยเพื่อนที่โอนมาแบบ สามพัน ห้าพัน หมื่นหนึ่งอะไรก็มีเยอะมากนะคะ
แล้วต้องขอบคุณนะคะบางคนนะคะบางคนเนี่ยเข้ามาทางพี่บอกว่า
ค่ะ
โอ้ยพี่ลงเฟซบุ๊กอะไรใครอ่ะเขาก็ไม่รู้จักมัมนะเพราะว่า เขาว่าบางคนก็ก็ก็ไม่ได้รู้จักศิลปินทุกคนเหรอหนูช่วยหมื่นนึงนะเดี๋ยวหนูโอนบัญชีใครก็เลยให้เบอร์เนี่ยบางคนไม่รู้จักเลยแต่อยากช่วยต้องขอบคุณมากเลยเนี่ยคือคนไทยจริงๆเลยเห็นว่าเป็นเศรษฐกิจไม่ดีเดือดร้อนแต่เวลาช่วยนี่
อืมอืมอืม
อืม
ดิฉันตกใจมากจริงๆค่ะต้องขอบคุณ
เมื่อกี้พี่กดดูประมาณสามแสนกว่าแล้วค่ะ
ในเฉพาะของพี่ตุ๊กนะคะ
น่าจะยังไม่รวม
ไม่รวมของพี่ชาย
บัตรของ อ่า
ของพี่ชายพี่มัมค่ะ
ค่ะพี่เท่ก็เพิ่งบอกมาว่าแอคโชคชัยฝากมาสามหมื่น
ค่ะ
พี่ก็บอกพี่เท่โอนมาพันเดียวอีกสองหมื่นเก้าเราไว้กินเหล้ากัน เลยพี่เท่พี่เท่บอกว่า
แล้วแล้วพี่เทพบอกว่าไงพี่เทพบอกว่าพี่เทพบอกว่าไงอันนี้ตลกอันนี้
พี่เท่บอก
เพื่อน
พี่เท่
ตลก
ป่วยเพื่อน
บอกว่า
พี่เทพ
ป่วย
พี่ป
บอกว่า
พี่มัมต้องฟอกไตแต่ต่อไปเราสองคนต้องฟอกตับ
สำรวมเพื่อนป่วย
สำรวม
สื่อสารได้อะสื่อสารได้
คือที่บอกว่าสื่อสารได้เนี่ยคือที่พี่เดานะเพราะเขาห้ามญาติเยี่ยมอยู่แล้ว
เหมือนเขาเขียนมาใช่ไหม
ก็คือโฟนเข้าไปเขาเขียน
เขาเขียนมาใช่ไหม
คือมัมเขาเขียนคือเราเราพี่น่ะมีครั้งหนึ่งบอกว่าช่วยเปิดโทรศัพท์ทีคนที่เข้าไปเยี่ยมได้ก็คือญาติเขาช่วยเปิดโทรศัพท์แล้วให้เขาฟังที่พี่พูดพี่บอกว่าขอบคุณทุกทุกคนนะมัมต้องขอบคุณทุกคนทุกคนที่ช่วยเหลือกันนะพี่ตุ๊กจัดคอนเสิร์ตให้เลยนะอะไรนะทุกคนรักมัมนะ
เหมือนเขาเขียนมา
มึงต้องสู้นะมึงต้องสู้เพราะทุกคนเนี่ยรักมึงทุกคนอะไรนี่นี่คือสไตล์พี่แล้วให้เขารับรู้แล้วก็ถามพี่ชายเขาเขาตอบว่ายังไงอะไรไงเขาก็พยักหน้านิดนึงแล้วก็ใช้วิธีเขียน ได้ด้วยอย่างของน้องอุ้ยเอามาลงเนี่ยก็คือมัมเขาคงเขียนได้แล้วในวันนั้นแต่ของพี่อ่ะยังเขียนไม่ได้ก็คือรับรู้
เพราะเราก็ไม่มีใครไปเยี่ยมเพราะว่าหมอห้ามเยี่ยมอ่ะใช่ป่ะเราก็ไม่รู้จะดื้อไปทำไมเออ
ประมาณนั้น หมอก็ห้ามเยี่ยมค่ะค่ะ น่าจะดีขึ้นแต่วางใจไม่ได้
แต่ยังไม่พ้นเพราะว่าเขาบอกว่าการฟอกไตนี่คือช็อกได้ทุกเมื่อ
วางใจไม่ได้ ใช่ค่ะ
ในขณะที่ฟอกถูกไหม
ถูกต้องครั้งแรกช็อกได้ทุกเมื่อเลย
อ่าอ่าแล้วเนี่ยวันนี้ก็คือฟอกอีก ฟอกอีกฟอกซ้ำอีกเห็นบอกให้เลือดไปสองถุง
ค่ะ เพราะมันเลยระยะ เลยเลยระยะที่ที่ดีอ่ะมันมันมันกลายเป็นว่า
มันเลือดเสีย
ตอนที่เขาเป็นเนี่ยคือของเสียในร่างกายเขาเยอะมากแล้วเขาไม่ฟอกเลย
อืม
มันสามารถช็อกได้ตลอดเวลาพอเรารู้อย่างนั้นเราแบบอู้ตายแล้ว ภายในสามชั่วโมงนี้เราต้องลุ้นนะให้มัมกลับมา
ใช่เมื่อวานก็โอ้โหลุ้นนะ
ค่ะ ตอนวันแรกอะค่ะ
ในในส่วนของพี่มัมเขารับทราบไหมครับว่าวันนี้เพื่อนๆจัดคอนเสิร์ต
วันนี้เขารับทราบแล้ว
เขาเนี่ยเขามี feedback เขา react
เขาก็เขียน
เขียนมาว่าฝาก
มาว่าขอบคุณ
เขียน
ขอบคุณ
ใช้
ขอบคุณ
อะไรเงี้ย
เขียนแบบมือนะใช่ค่ะ
ขอดูได้ไหมคะอ้าวเชิญเลยค่ะเพราะว่า
นี่นี่ค่ะ นี่ค่ะ
เพราะว่าตาพี่ไม่เห็นเลยค่ะ
ค่ะ พอโชว์ข้อความเสร็จโชว์เคสด้วยนะคะข้างหลัง
อ้าว
อ้าอ้าทำไม่เป็น
มาแถลงข่าวกะเกิด
ไม่รู้ บ้า
นี่ด้วยเหรอ
ใช่ใช่
ข้าวกินยังก่อน
ใช่
อืมใช่
มา นี่อันนี้ของใครคะ อ๋อของพี่ปิงค่ะ เราได้เจอแล้วผัวพี่มัม
รุ่นแรก
รุ่นแรก
ไปละ ยังวิกฤตอยู่ค่ะถ้ายังอยู่ห้อง
ยังวิกฤต
ไอ ซี ยู นั่นหมายถึงว่ายังวางใจไม่ได้ค่ะ
ของทางพี่ตอนนี้มันสามกว่าแล้ว แล้วก็ทางพี่แหม่มนี่น่าจะถ้ารวมยอดกันจริงๆวันนี้พี่อยากได้อีกสักอีกสักเท่าหนึ่งค่ะ
ค่ะ ก็น่าจะ น่าจะ ค่ะค่ะนะ
อย่างน้อยไม่ต่ำกว่าหก
ค่ะนะคะ
จะได้พ้นวิกฤตนะ
พ้นวิกฤต บัญชีของพี่ตุ๊กวิยดาก็ได้ค่ะ
ก็ เอ่อแบงก์กรุงเทพนะคะ เก้าศูนย์เก้าศูนย์แปดห้าสามสี่สามสี่ ค่ะ ค่ะค่ะ พี่เคลียร์ไว้ให้พี่มัมแล้วค่ะ ใครพลาดพลั้งโอนมาให้พี่ก็ <laughs> พี่ต้องกวาดให้พี่มัมไปหมดนะคะ พี่พีชหน่อยไหมพี่แต้มไหมพี่แต้ม
พี่
พี่แต้มเจอพี่มัมมากสุด
อ่ะ
มา
พี่แต้ม
มามามา
เจอพี่มัมบ่อยสุดมากสุด
ก็ตอนนี้ก็ปกติค่อนข้างจะดีขึ้นขึ้นกว่าเดิมแล้วนี่
ไม่ปกหรอก
ไม่ยังยังยังอยู่
แต่พยายามพูดให้มันดีหน่อยนะ
อ่ะจ้ะ
ก็ดีขึ้นแล้ว
อ่ะอ่ะ
ให้ผัวพี่มัมดีกว่า
ปิงมาเร็วเร็ว
ผัวพี่มัมดีกว่า
อะไรอะไรฮะ
ผัวพี่มัมไหนในฐานะผัวพี่มัม
ให้กำลังใจ
อ๋อมัม
ลงมาเร็วๆ
มัมเนี่ยเพื่อนเพื่อนซีกันตั้งแต่สมัยเราเล่นโฟกซองด้วยกัน คือเล่นโฟกซองที่สยามอ่ะตอนนั้นสยามเซ็นเตอร์ตั้งแต่เราเด็กๆเลยเราหาตังค์ซื้อกินขนมกันอะไรตอนนั้นแหละฮะ คือมากกว่า สี่สิบ ปีนะกับมัมเนี่ยรุ่นแรก ๆ เลย ตั้งแต่เข้ามาแอบดูชมพูก็มี ตอนนั้นก็มีหลายเวอร์ชั่นมาก เออเป็นห่วงเขามากพอทราบข่าวจากที่พี่อ้วนแจ้ง
ค่ะ
แต่เพิ่งผมเพิ่งเสร็จงานมาไง วันนี้ผมก็เลยระดมส่วนหนึ่งนะฮะของแฟนคลับที่โอนเงินขอบคุณแฟนคลับของผมผมเองด้วยที่โอนเงินไปทางบัญชีของ
ขอบคุณมากมากๆเลยนะคะ
เขาถามมาว่านางวิยดาเนี่ยคือใคร
อ่า
นามสกุลก็ไม่ใช่
ใช่ก็ก็แปลกใจอ๋อเป็นอ๋อพี่ตุ๊กครับเป็นพี่ตุ๊กครับเขาก็เลยมั่นใจที่จะโอนให้
ค่ะ
ก็เป็นห่วงนะ แต่วันเนี้ยเรามี message มาก็ใจชื้นขึ้น แต่ก็ยังอาการอย่างที่พี่อ้วนบอกคือก็ยังไม่น่าที่จะวางใจ
ยังอยู่ใน ไอ ซี ยู
ครับยังไม่น่าไว้วางใจถึงแม้วันนี้จะเป็นวันที่ฟอกไตครั้งที่สองแล้วก็ตาม
ค่ะ
แต่ก็ดีขึ้นแต่ว่าพูดไม่ได้นะเพราะมันจะมีหลอดพวก ท่ออากาศอะไรต่างๆ อยู่ในคอเขาอยู่
ค่ะ
ก็ฝากข้อความมาอย่างที่ให้ท่านสื่อมวลชนได้ดูไปเมื่อสักครู่เนี่ยขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคน
ค่ะ
นะฮะจากใจของมัมลาโคนิค
ค่ะ
มีรูปหัวใจมาด้วย
ค่ะนะคะ
ก็ขอให้มัมหายเร็วๆนะจ๊ะ
หายเร็วๆนะคะ
แล้วเดี๋ยวมาสนุกสนานกันต่อครับ
ค่ะนะคะขอบคุณทุกคน
รักมัมครับ
ขอบคุณสื่อมวลชนด้วยนะคะขอบคุณน้องๆด้วยนะคะ
นะคะ ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ที่ลงเพจ
อ๋อ
อ๋อ
มงกุฎวัฒนะ
คือคือไอ้ไอ้โรงพยาบาลเดี๋ยวบอกวิภาวดี เดี๋ยวบอกตรงนู้นตรงนี้คือว่าเรื่องจริง ๆ แล้วก็คือมัมเนี่ย สิทธิ์เขาอยู่ที่ราชวิถีนะคะแต่บังเอิญเขาวิกฤต
ก็เลย
ฉุกเฉินต้องไปตรงนั้นก่อนตรงนี้ก่อนอะไรประมาณอย่างนี้ค่ะ ถึงได้ผิดไม่ได้มีอะไรค่ะ แต่ตอนนี้อยู่มงกุฎวัฒนะค่ะ
วัฒนะ
นะคะ และไม่ได้เจาะคอนะคะ ค่ะขอบคุณ
ไม่ได้เจาะใส่ท่อเฉย
ค่ะ ใส่ท่อหายใจเฉย
ยังร้องเพลงได้เมื่อหายมายังด่าพวกเราได้เหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ ขอให้หายแค่นั้นเองนะคะ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ